สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกคน สวัสดี วันนี้วันเสาร์นะคะ เพิ่นกำลังมาถมดินแต่งคันสระให้ใหม่ ครั้งนี้ก็สิเป็นครั้งสุดท้ายแหละ ก็จะได้เฮ็ดฮั้ว ว่าสั่งหลักฮั้วไปแล้ว กำลังเริ่มลงมือจ้า รถละ 500 บาทจ้า ถมดินที่ประเทศลาว รถละ 500 บาท ฮะ
ตักน้ำไปเฮ็ดหยังวะ
ให้งัวเพิ่น งัวมากินน้ำบ่ได้
ฮะ
ให้งัวเพิ่น งัวเพิ่นมากินน้ำบ่ได้บ่ ผู้ใดตักนะ
ไผบ่ให้มันอ้ายได้
ไป คนงานเขาเจ้าบ่
เออ คนงาน
เฮ็ดกินบ่ มันบ่ได้ยินเด้อนะ บ่ได้ยิน โอ้ย คนเฮานี่แหม ต้องถมมุมนี่นำจ้า มุมนี่ 10 รถ เพราะว่าคันบ่ถมมุมนี่กะสิเป็นบ่อนน้ำขัง เพราะว่าคันคูมันสูง ตอไม้ตายก็แข็งเสยนะ ต้องได้ถมเบิดจ้า คันบ่ถมเบิดมันกะสิ อันนี้สิเฮ็ดให้น้ำขังทางฝั่งนี้ ว่าเฮาเฮ็ดคันคูตันทางน้ำ ตกแต่งคันสระจ้า ของเธอ กำลังเริ่มถมแต่งคันสระจ้า ส่วนอ้ายกะถมดินสิปลูกเฮือน เพิ่นสิปลูกตูบเพิ่นอยู่พุ้น อันนั้นเป็นอ้ายเนาะ ที่ดินของอ้าย เพิ่นกำลังถมดินว่าสิปลูกเถียงนาน้อยอยู่จ้า ตอนนี้ก็เริ่มถมคันสระแล้วจ้ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า นั่งจดรถถมดินอยู่ มาเฮ็ดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ยังบ่แล้วค่ะ เฮ็ดคันสระแล้วก็ถมหน้าดินฝั่งโน้น เพราะว่าคันเฮ็ดแต่คันสระบ่ถมหน้าดินฝั่งโน้น น้ำมันก็สิไปอั่งอยู่พุ้น เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดคันสระสูงพอสมควร เทิงนั้นก็สิเป็นน้ำขัง พี่สาวก็สิได้ไอ้ผายเนาะ ได้สระคือกัน และอ้ายใหญ่ก็ได้สระ ถ้าเอามาเบิ่งกันพี่น้องว่าตอนแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ สิงามส่ำใด เฮ็ดเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อสุดท้ายแล้ว แล้วก็สิล้อมฮั้ว ค่าหลักฮั้วที่สั่งไปก็ประมาณ 12,000 12,000 ค่าตาข่ายนี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 อ๋อ ถมดินจักหมื่นเด้บัดนี้ จึงเป็นแค่แรงงานของเธอ เฮ็ดแล้วก็สิปลูกต้นมะม่วงสลับกับ ต้นมะม่วงสลับกับอันนี้ ต้นมะพร้าว จึงเป็นแค่แรงงานของเธอ บ้านมีสระน้ำเนาะพี่น้อง แล้วก็มีต้นไม้หลายๆ ก็คือสิครบชุด พอต้นไม้ใหญ่ก็สิเป็นตาอยู่เด้อบัดนี้ รู้แต่บ่อนส้มห่ม บ่อนปูสาดนั่งเล่นนะ ถึงเป็นแค่แรงงานของเธอ กำลังจะเริ่มทำคันสระปลา เอาไปเฮ็ดแล้วเทื่อเดียวแล้วมันดอกไปเลย น้ำมาแฮงส่ำใดก็บ่ย้านจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง ถมดิน เป็นแค่แรงงานของเธอ ตอนแรกว่าสิถมตั้งแต่คันสระนั่นแหละ แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบระดับคันสระแล้วน้ำมันสิหกมาทางพี้ ก็เลยได้ถมเบิดเลยค่ะ แต่ถมบ่หลายดอก ถมตามระดับนี่ บ่ได้ถมเต็ม เดี๋ยวนี้ประมาณ 10 รถ แล้วก็จะถมคันสระนะคะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดฮั้วแล้วก็สิเป็นตาอยู่ ปลูกต้นหมากต้นไม้ก็ง่ายบัดนี้ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จก็ 30,000 บาท เบาๆ จุก 30,000 บาท พี่น้อง ก็สร้างเฮ็ดให้มันแล้วบัดเดียวเนาะ แล้วเลย อันนี้ก็มันได้แล้วดอก เพิ่นยังอันนี้อยู่ น่าจะมื้ออื่นพุ้นแหละแล้ว อันนี้ข้างหลังบ้านนะคะ ตรงนี้มันก็เสร็จขึ้นสูงขึ้นอีก เพราะว่าน้ำมันสิมาขังตรงนี้ เลยได้ถมตรงนี้ให้น้ำขังตรงนี้ บัดนี้ก็เสร็จคันตัวนี้ขึ้นสูง ขึ้นสูง โอ้ย มันก็สิโล่งมันจะอยู่เนาะ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นคูคันคูขึ้น แล้วก็ให้น้ำลงไหลลงข้างพุ้นพี่น้อง เลี้ยงปลาก็สิได้อยู่ เฮ็ดแล้วก็สิได้สวยงาม แค่แรงงานของเธอ ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องได้ทำอีกเยอะ น่าจะแล้วพรุ่งนี้แหละ ค่ำแล้ว เบิดมื้อยังบ่แล้วอยู่ นี่ก็สิเป็นคันสระ ส่ำสิปลูกจ้ะ ปลูกบักพริก ปลูกบักพร้าว ปลูกมะม่วง ปลูกมะพร้าว กว้างขนาดนี้นั่งเล่นก็ได้นะคะ ปูสาดมานั่งเล่นเวลาต้นม่วงใหญ่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะอัปเดตอีกทีพี่น้อง มื้อนี้ส่ำค่ำแล้ว ค่ำแล้วสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้ออื่นจั่งมาดูผลงานตอนมันแล้ว ว่ามันจะงามส่ำใด พี่น้องจ๋า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม ยังกดไลค์กดแชร์ ยังฮักแพงเด้อจ้า พี่น้องจ๋า สบายดีเด้อ สบายดี